3 สิ่งนี้จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตจากคนที่ล้มเหลวเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทันทีค่ะ วันนี้นะคะครูเปิ้ลมีสิ่งที่อยากจะมาบอกกับทุกคนว่าใช่คุณหรือเปล่าคะที่วันนี้ยังหาหนทางของตัวเองไม่เจอยังหาเป้าหมายในชีวิตตัวเองไม่เจอยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปทิศทางอย่างไรในชีวิตของเราเองนะคะ วันนี้คุณต้องฟังคลิปนี้ค่ะ
ติดตามและ See First ไว้นะคะ
วิธีแรกนะคะที่จะช่วยให้คุณสามารถเป็นคนสำเร็จได้นะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องรู้ก่อนค่ะว่าตัวคุณกำลังจะไปทางไหน นั่นก็คือคุณจะต้องรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยต้องการอะไร และเราต้องการที่จะไปจุดไหนที่จะเรียกว่าสำเร็จนะคะ เพราะว่าความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะต้องการเป็นนักธุรกิจระดับ 10 ล้าน แต่บางคนอาจจะเป้าใหญ่ อาจจะต้องการเป็นนักธุรกิจระดับ 100 ล้าน แต่บางคนอาจจะบอกว่าฉันแค่ต้องการรายได้ต่อเดือนที่ 100,000 บาท เห็นไหมคะว่าความสำเร็จแต่ละคนนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งเป้าหมายความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของเงินก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของการแข่งขันด้านกีฬา หรือว่าด้านการสอบการเรียน สามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือคุณจะต้องรู้ว่าคุณอยากไปอยู่ตรงจุดไหน อย่างที่สองที่คุณจะต้องรู้คือ คนสำเร็จที่เขาทำกันมาแล้วเนี่ย เขาทำอะไร เขาทำอย่างไร และเขามีวิธีคิด เขามีวิธีการอะไร ที่มันเหมือนเหมือนกัน ที่มันเป็นแพทเทิร์น ที่มันเป็นแบบฟอร์ม คุณรู้ไหมคะว่าคนสำเร็จทุกคนมีหนทางแล้วก็มีวิธีการที่เหมือนกัน คุณจะต้องเข้าไปศึกษาแล้วก็จะได้รู้ว่า เขาทำอะไรกัน แล้วเขาทำยังไง มันถึงได้สำเร็จกันแบบนี้ เมื่อคุณรู้แล้วคุณก็แค่ Copy แล้วก็เอามาทำในชีวิตของเราเอง เท่านี้คุณก็จะได้แบบฉบับของคนสำเร็จไว้ในมือแล้ว ส่วนข้อที่ 3 นั้นก็คือคุณจะต้องไม่หยุดเรียนรู้ค่ะ คุณจะต้องหาทักษะหาสิ่งที่เพิ่มเติม skill ของเราให้มีความชำนาญมากขึ้นให้เก่งมากยิ่งขึ้น เพราะทุกคนรู้ไหมคะว่ากระเป๋าเงินของเรานะคะ จะขยายตาม ทักษะที่เรามีค่ะ ยิ่งคุณเป็นคนที่มีทักษะมี skill ที่เก่งหลายๆด้าน คุณจะมีโอกาสและมีตัวเลือกได้เยอะมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่หยุดเรียนรู้และจะต้องพัฒนาตัวเองให้สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าโลกก็ไม่ได้หยุดเดินเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องเอาข้อที่ 1 ก็คือต้องรู้ว่าเรากำลังจะไปทิศทางไหนนะคะ แล้วก็มาตั้งเป้าให้กับตัวเองให้ชัดเจนเลยนะคะ และส่วนข้อที่ 2 ก็คือเราต้องรู้ว่าคนสำเร็จเขามีเทคนิคและเขามีวิธีการอะไร และเราก็เอามาปรับใช้กับหนทางของความสำเร็จของเราใช่ไหมคะ และส่วนข้อที่ 3 นั้นก็คือให้เราเรียนรู้แล้วก็ปรับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราหยุดเรียนรู้นั่นก็คือเราก็เหมือนเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะทั้ง 3 หัวข้อนี้ครูเปิ้ลใช้นะคะ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มสร้าง 1 ล้านแรกนะคะ จนกระทั่งตอนนี้นะคะ เริ่มแตะล้านที่ 2 ล้านที่ 3 ซึ่งมันเป็นสูตรสำเร็จที่สามารถที่จะส่งต่อให้กันได้ ถ้าใครสนใจที่จะลงเรียนนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามา inbox ได้เลย แล้วก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะคะ ตอนนี้ให้อยู่ที่ 20 สิทธิ์เท่านั้นสำหรับคนที่จะได้ราคาพิเศษนะจ๊ะ อย่าลืมรีบพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปสร้างเงินล้านกันค่ะ ยังไงไว้ไปเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ